สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้นะครับจะพามาชมการทดสอบระบบของเครื่องอัดฟางอินเตอร์ 430 นะครับ คันนี้นะครับทดสอบระบบเตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าที่เข้ามาจองเครื่องจากทางร้านลุงหงานะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับ ใครที่สนใจเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 0879579453 นะครับ 0935732101 นะครับ ใครอยากเข้ามาชมเครื่องนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่ 19 บ้านตะคร้อนะครับ หรือ search ทาง Google Map นะครับพิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ขนาดก้อนฟางของ อินเตอร์ 430 นะครับก็จะเป็นก้อนใหญ่นะครับ แล้วความยาวนะครับเราสามารถตั้งได้นะครับ ทางร้านนะครับเวลาจะส่งจะมีการ แนะนำ นะครับ การใช้งานแก่ลูกค้าเบื้องต้น กล้องอาจจะมัวมัวนิดหนึ่งครับเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเศษฟางตัวนี้ได้อัดหลายรอบแล้วนะครับเราทดสอบเครื่องทุกครั้งนะครับก่อนที่จะมีการจัดส่งลูกค้านะครับ ฝั่งนี้ก็ย้อนแสงนะครับถ้าได้เจอตัวจริงนะครับก็จะออกแดงกว่านี้นะครับ เครื่องฟางอินเตอร์นะครับถือว่าเป็นยี่ห้อที่คนนิยมมากนะครับเพราะว่าอะไหล่นะครับ มีบริการนะครับ ใครที่สนใจอะไหล่นะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ที่ผมแจ้งไปนี้ได้เลยนะครับ เครื่องฟางตอนนี้นะครับมีหลายคันนะครับให้เลือกนะครับแล้วก็มีหลายคันเลยนะครับที่รอจัดส่งตามคิวนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาจองที่ร้านกับจองออนไลน์นะครับ ตอนนี้นะครับยังคงยังไม่ได้ส่งประมาณ 20 คันนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ เลือกซื้อเครื่องฟางจากร้านลุงหงานะครับ ราคาเครื่องนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 195,000 บาทนะครับ มียี่ห้อ New Holland Inter และ Massey นะครับ ส่วนรุ่นนะครับ มีรุ่น 276 274 271 นะครับสำหรับ New Holland ส่วน Inter นะครับจะเป็น 430 นะครับ 440 นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ ยังไม่เข้ามานะครับ ตอนนี้ที่ร้านยังไม่มีนะครับ ถ้ารุ่นอื่นๆนะครับของ Inter นะ ประมาณตุลานะครับ จะมีเข้ามาอีกนะครับ ส่วน Massey นะครับ ก็จะมี Massey 120 นะครับ ที่เหลืออยู่ที่ร้านนะครับ แล้วก็ Massey 124 นะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจให้คลิปเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องเราด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ จากทางร้านลุงหงานะครับ เราจะมีการอัปเดตนะครับ การทดสอบระบบนะครับ การเก็บงาน แล้วก็การจัดส่งลูกค้านะครับ อยากศึกษาหาความรู้นะครับ เข้ามาศึกษาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ ไม่ซื้อเราไม่ว่านะครับ อยากให้ทุกคนนะครับได้ศึกษาก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ